สวัสดีครับทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆประจำวันครับเหมือนเช่นเคยวันนี้เรามาอยู่ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดเวลาการแข่งขันตีสองสี่สิบห้านาทีกันโดยประมาณ มาถึงสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะฟูลแลมไปสี่ประตูต่อหนึ่งในศึก เอ เอฟ เอ ครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะลงเตะเนี่ยจะไร้เงาของโคพาลเมอร์ครับดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีซึ่งเดี้ยงอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นส่วนทางด้านของเบนจามินเมนดี้ครับที่ยังถูกแบนจากทางสโมสรยาวๆนะครับหลังก่อเรื่องนอกสนามคาดว่าเป๊ปเนี่ยจะเตรียมจัดทัพมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยมีริยัดมาเลสแจ็คกรีลิช ลาฮิมสเตอร์ลิงครับเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ได้ใช้เบอร์นาร์โดซิวาริคาโดเฮอร์นันเดสครับแล้วก็เควินเดบอยครับผนึกกำลังกันคุมแดนกลางตามสูตร สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูครับเอดิซอนโมราเอส ไควอลเกอร์ รูเบนดีอาร์ส เอมิลิกลาป็อก เจาคอนเซโร เบร์นาร์โดซิวา โรดิโกเฮอร์นันเดสนะครับเควินเดบรอย ริยาดมาเลส แจ็คกรีลิชและราฮิมสเตอร์ลิง สำหรับทางฝั่งผู้มาเยือนเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์ครับผมเพิ่งจะบุกพ่ายยับให้กับเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อสี่ในศึก เอฟ เอ คัพที่ผ่านมาทำให้ห้าเกมท้ายในทุกรายการเนี่ยปราชัยรวดนะครับสำหรับความพร้อมของทีมล่าสุดเนี่ยจะยังคงไม่มีชื่อของเมทิอัสยันเกเซนนะครับกับเทริกโฟซูครับสองแข้งเนี่ยค้างสต็อกที่ยังไม่หายดีส่วนทางด้านของจูเลียงชองวิเย่นะครับก็น่าจะฟิตไม่พอลงช่วยทีมเช่นกันนะครับคาดว่าแฟรงค์เนี่ยจะเตรียมวางหมากมาในระบบ สาม ห้า สองเนี่ยมีอีวานโทนี่ครับกับเชอร์กี้กานอสนะครับผนึกกำลังกันล่าตาข่ายในแดนหน้าและใช้แชนดอนบัปติสเต้นะครับกับคริสเตียนนอร์กาดแล้วก็แฟรงค์ออนเยเก้นะครับเป็นสามประสานแดนกลางคอยคุมจังหวะตามสูตร สำหรับทางฝั่งผู้มาเยือนครับเบรนท์ฟอร์ดน่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับผู้รักษาประตูเดวิดรายาครับคริสโตเฟอร์อาเยอร์บอนตุสเยนสันนะครับอีธานพินนอกแมสโรสเลฟนะครับแชนดอนบัฟติสเต้นะครับคริสเตียนนอร์กาดแฟรงค์ออนยาเก้นะครับโรดิโกเฮนรี่นะครับอีวานโจนี่เชอร์กี้กานอส มาถึงไฮไลท์เด็ดไฮไลท์สำคัญของคู่นี้ครับถ้าเห็นได้ฟอร์มเกมล่าสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เปิดหลังไล่ถล่มฟูแล่มไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง จะเห็นว่าพวกเขาเนี่ยยังคงดุดันแม้เหลือเพียงแค่บอลถ้วยนะครับที่ทำให้ เก้า เกมเหย้าในท้ายทุกรายการเนี่ยคว้าชัยรวดนะครับและซัดไม่เลี้ยงรวมๆแล้วถึง สามสิบ ประตูเลยทีเดียวเรียกว่างานนี้เนี่ยเป็นงานมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่แย่ต่อเนื่องนะครับหลังแพ้รวด ห้า หนท้ายในทุกเวทีนะครับและโดนทะลวงแนวรับยับเยินกว่า สิบหก ประตูกันเลยทีเดียวเชื่อว่าการเผชิญหน้าหนแรกเนี่ยที่จบแค่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งบอกเลยว่าไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแน่นอนนะครับดูยังไงแมตช์นี้เนี่ยก็ไม่น่ารอดพ้นความพ่ายแพ้และความเละเทะตามระเบียบนะครับเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆนะครับวันนี้เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้มาต่อที่สองลูกครึ่งนะครับฟันธงยังไงเนี่ยก็มีสองลูกแน่นอนครับมาลุ้นเม็ดที่สามกันดีกว่าครับผมวันนี้ฟันธงแมนเชสเตอร์ซิตี้มาวินแน่นอนครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ